นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งนายวิษณุเครืองามให้เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีโดยนายชาญชัยทราบมาว่านายวิษณุมีเงื่อนไขพิเศษเรียกร้องว่าถ้าจะเข้ามาช่วยทำงานให้นายกรัฐมนตรีไม่ต้องยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปช.ซึ่งการกระทำดังกล่าวของนายวิษณุกำลังสร้างวัฒนธรรมการใช้อำนาจรัฐที่สร้างปัญหาใหญ่ให้บ้านเมืองต่อไปในอนาคตเพราะคำสั่งแต่งตั้งของนายกครั้งนี้มีอำนาจการแต่งตั้งโดยอาศัยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา หนึ่งสิบเอ็ด วงเล็บ หก ให้อำนาจนายวิษณุมีหน้าที่และอำนาจในการ หนึ่ง การตรวจสอบกลั่นกรองร่างกฎหมายและร่างบัญญัติที่เสนอต่อคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอง ให้คำปรึกษาและเสนอความเห็นทางกฎหมายแก่นายก สาม เชิญเจ้าหน้าที่ราชการผู้แทนหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมชี้แจงให้ข้อมูลรายละเอียดหรือจะทำเอกสารที่จะเข้าที่ประชุมครม. สี่ ให้ข่าวสารในประเด็นที่เกี่ยวข้อง ห้า แต่งตั้งคณะทำงานหรืออนุกรรมการเพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติงานและเบิกค่าใช้จ่ายได้จากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะเห็นชัดเจนว่าคำสั่งแต่งตั้งของนายกรัฐมนตรีนี้ให้อำนาจเหมือนกับเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งเพียงแต่ไม่มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีแต่เป็นที่ปรึกษาพิเศษส่วนตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่กรณีเช่นนี้ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่าองค์ประกอบของเจ้าหน้าที่รัฐประกอบด้วย หนึ่ง บุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งต้องได้รับการแต่งตั้งตามกฎหมายซึ่งนายวิษณุได้รับการแต่งตั้งตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สอง มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายตามกฎหมาย สาม อยู่ในบังคับบัญชาหรือในกำกับดูแลของรัฐคือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สี่ มีเงินเดือนค่าจ้างหรือค่าตอบแทนตามกฎหมายมีการเบิกจ่ายเงินได้เข้าองค์ประกอบทั้งสี่ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อาจารย์วิษณุครับท่านน่ะตัวตัวเจ้าตำรับเป็นกฎหมายฉบับนี้เลยแต่ท่านหลีกเลี่ยงตรงนี้ทำไม หลีกเลี่ยงตรงนี้เพื่อจะไม่ต้องยื่นบัญชี ทรัพย์สินกับปปช.เพราะอะไรครับท่านเกรงอะไรท่านกลัวอะไร ท่านกลัวก็ตรวจสอบทรัพย์สินท่านที่งอกเงยมากเกินกว่าปกติหรือไง และท่านกำลังทำตัวอย่างไม่ดีให้กับนักการเมืองกับข้าราชการทั้งหมดแม้กระทั่ง ผู้การระดับเล็กๆระดับผอ.เล็กๆยังต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินแต่ท่านมีอำนาจขนาดนี้รู้ความลับ เอกสารลับราชการเข้าครม.ท่านยังไม่ยอมให้เขาซึ่งมีผลได้ผลเสียต่อต่อผลประโยชน์มากมาย ผมฝากว่าไอ้ตรงเนี้ยท่านกลับไปทบทวนวิธีการของท่านใหม่เลยครับแล้วมันเป็นข้อกฎหมายสำคัญด้วย และท่านกำลังทำเสี่ยงต่อกฎหมายเหมือนกัน ถ้าเรื่องนี้ปปช.ไม่มีปปช.ก็ต้องไปประกาศได้โดยอำนาจของปปช.ว่าวิษณุอาจารย์วิษณุที่มันรับตำแหน่งนี้ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สิน และก็ถ้าไม่งั้นอาจารย์วิษณุก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปแจ้งบัญชีทรัพย์สินให้ปปช.เสียมันไม่มีอะไรนะครับถ้าเกิดท่านไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตเกี่ยวข้องกับพวกรัฐบาลทั้งหลาย